คุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้มีโอกาสนะคะอยู่กับท่านสุรเชษฐ์ชัยโกศลนะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะท่านคะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำการประชาสัมพันธ์นะคะโครงการที่วันนี้ได้มีการ จัดขึ้นมาให้ประชาชนนั้นเนี่ยได้เกิดการรับรู้แล้วก็มีความเข้าใจในโครงการนี้มากยิ่งขึ้นก่อนอื่นเลยคงจะต้องเรียนถามท่านว่าโครงการใดบ้างคะที่ถูกให้บรรจุอยู่ในแผน
คือ ในแผนพัฒนาปกติเนี่ยก็จะเป็นงบประมาณรายจ่ายปกติ แต่ที่สาเหตุที่วันนี้มาเนี่ยก็เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนกรณีที่เราจะสร้าง ระบบขนส่ง
ค่ะ
วางระบบโลจิสติกส์แล้วก็ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภาพรวมของกระทรวงคมนาคม ในภารกิจที่ใช้เงินกู้ 2.2 ล้านล้านบาทซึ่งเป็น
ค่ะ
ในส่วนของกระทรวงคมนาคมประมาณ 1.9 ล้านล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรารอใช้เงินงบปกติเนี่ย เราต้องมองว่า 10 ปีย้อนหลังมาเนี่ยเรามีงบพัฒนาน้อยลง
ค่ะ
ในขณะที่รายจ่ายเพิ่มขึ้น ก็กลายเป็นงบปกติซะส่วนใหญ่ มีเพิ่มขึ้นมาในช่วงของ ปี 52 ถึง 54 ก็ในช่วงของ รัฐบาลที่แล้วก็จะเป็นไทยเข้มแข็งที่จะมี งบพัฒนาเยอะเพราะเขาใช้เงินกู้ แต่ในส่วนของกระทรวงคมนาคมวันนี้เนี่ยเรียนว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของ กระทรวงคมนาคมโดย พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่จะต้องแข่งขัน กับ คู่แข่งทางการค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเราในประชาคมอาเซียนก็ดีหรือ แม้กระทั่งใน ที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือ ในอเมริกาก็ดีนะครับวันนี้เนี่ย ภาวะเศรษฐกิจเขามีปัญหาเขาก็อยากจะหา จุดที่มีการลงทุนและคุ้มทุนฉะนั้นการพัฒนาโลจิสติกส์เนี่ยก็คือการลดค่าขนส่งต่อ GDP ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเรามี ภาระที่ 14.2 ในการเป็นค่าขนส่งเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ขนส่งเหล่านี้เนี่ยในการขับเคลื่อนคนในการที่จะเดินทางปกติก็ดีในการบรรทุกสินค้าต่างๆก็ดีไม่ว่าจะทางบกทางน้ำทางรางหรือแม้กระทั่งทางอากาศเนี่ยจะทำอย่างไรให้ค่าขนส่งเหล่านี้ลดลงและมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นในการลดระยะเวลาเดินทางเนี่ยฉะนั้นวันนี้เราจึงมาถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนว่า เราเห็นด้วยหรือไม่กับการที่จะใช้เงินในอนาคตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราลงทุนสูงไม่ใช่ว่าเราจะลงทุนแล้วสูญเปล่า
ค่ะ
เราจะได้สิ่งที่ตามมาก็คือในด้านการเพิ่มของมูลค่าของที่ดินเราอาจจะมีที่ดินที่เรา ผ่านเข้าไปเนี่ยมันจะต้องเป็นการลงทุนควบคู่กันอาจจะเป็น ฮับใหม่หรือเป็น downtown หรือเป็นเมืองใหม่ที่
ค่ะ
รองรับผู้คนที่จะอยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งทำให้ที่ดินเหล่านั้นเจริญขึ้นมาแล้วก็กำไรส่วนหนึ่งก็มาจากการ สร้างอสังหาริมทรัพย์หรือเมืองใหม่หรือเมืองฮับแล้วก็สร้างเศรษฐกิจใหม่ให้กับประเทศฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและตระหนักถึงความสำคัญเหล่านี้จึงมาร่วมรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องในแต่ละภูมิภาคซึ่งครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่5แล้วครั้งแรกเราลงพื้นที่ที่อุบล ครั้งที่2ที่เชียงใหม่ครั้งที่3ที่ภูเก็ตครั้งที่4ที่นครศรีธรรมราชแล้วมาวันนี้ ก็เป็นถือว่าเป็นครั้งที่5ก็คือที่ชลบุรี
ค่ะ
และครั้งต่อไปก็ที่โคราช ไปครั้งที่7ก็ที่ ขอนแก่นแล้วก็มาปิดท้ายที่พิษณุโลก
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเข้าไปสรุปในกรุงเทพต่อไปครับ
ค่ะท่านคะที่พูดไปเนี่ยนะคะก็น่าจะทำให้เห็นความจำเป็นในการที่จะจัดแผนพัฒนาให้เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะบริเวณแถบภาคตะวันออกแล้วก็จังหวัดชลบุรีด้วยทีนี้ถ้าหากว่าเราจะลงมาดูกันในส่วนของแต่ละโครงการยกตัวอย่างอย่างเช่นโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองอันนี้จุดประสงค์หลักจริงๆแล้วเนี่ยต้องการที่จะ สร้างความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าต้องการที่จะอำนวยความสะดวกให้การขนส่งทางโลจิสติกส์มากกว่ากันคะ
ก็เป็นทั้งสองรูปแบบนะควบคู่กันไปซึ่งการขนส่งเนี่ยระบบโลจิสติกเนี่ยเราจะเน้นไปในระบบรางซึ่งเราก็จะทำรถไฟรางคู่ มาที่ แหลมฉบังแล้วก็มาบตาพุดก็คงจะใช้ระบบท่อในเรื่องของก๊าซซึ่งก็คงจะทำควบคู่ไปแต่ในสิ่งหนึ่งที่เราต้องลงทุนณวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าระบบรางเนี่ยหลังจากปีพ.ศ.
ค่ะ ค่ะ
2504 เนี่ย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ทั้งหมดนะครับไม่ได้ เพิ่มในเรื่องของรางเลย
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราต้องแข่งขันกันมากรัฐบาลนี้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการ พัฒนาระบบรางขึ้นมาเพื่อให้การขนส่งเนี่ยซึ่งในอนาคตน้ำมันเนี่ยซึ่งเป็นปัจจัยของการขนส่งเนี่ยจะแพงขึ้นมาก
อืม
ถ้าเราสามารถใช้น้ำมัน ที่น้อยลงแล้วก็สามารถบรรทุกสิ่งของไปเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลควรจะทำเพื่ออนาคตของลูกหลานที่จะต้องเติบโตไปในวันข้างหน้าเขาจะได้มีต้นทุนทางค่าขนส่งโลจิสติกที่ถูก
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เงินในกระเป๋า ของผลประกอบการค้ามากขึ้นมีกำไรมากขึ้นแล้วก็นักลงทุนมั่นใจมาลงทุนเราก็จะเป็นคนที่แข็งแรงขึ้นไวนะครับจะได้ไม่เจ็บไม่จนนะครับถ้าเรามีเงินเราก็สามารถยืนด้วยลำแข้งของคนไทยครับ
ค่ะเนื่องจากว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งของการเสวนานะคะได้มีการพูดถึงสถานีขนส่งนะคะตรงนี้เนี่ยอยากจะขออนุญาตเรียนถามนะคะท่านเลขาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสถานีขนส่งในการที่จะจัดทำขึ้นมาโดยกระทรวงคมนาคมเนี่ยคืออะไรคะท่านคะ
คือสถานีขนส่งนี่ก็คือสถานีขนถ่ายสินค้า
ค่ะ
สมมุติว่าเรามี สินค้ามา จากตู้คอนเทนเนอร์ที่แหลมฉบัง ถ้าเราสามารถ นำขนสินค้าเหล่านี้เนี่ยที่เขาไม่ได้ไปลงที่ปลายทางที่เดียวเนี่ยอาจจะมีเป็นบริษัทรับส่งสินค้าหรืออะไรเนี่ยในหนึ่งตู้เนี่ยมีหลายเจ้าเนี่ยเราไปกองรวมและสุดท้ายแล้วแต่ละคนเอารถขนาดที่พอประมาณมาไม่ใช่ว่าไปใส่เทรลเลอร์แล้วก็ไปตะลอนตะลอนทิ้งตามจุดเนี่ยไปอ้อม
ค่ะ
มันเป็นภาระของการขนส่งดังนั้นถ้าเรามีสถานที่รวมเนี่ย ของที่ไปในแนวทิศทางเดียวกันก็ แยกไป
ค่ะ
ไอ้ของที่ไปอีกจุดหนึ่งก็แยกไปอีกจุดหนึ่งมันจะเป็นการแบ่งแยก ทิศทางของการขนส่งสินค้าที่มาย่อยกันเนี่ยไปในทางเดียวกันสินค้าคนละตู้ก็ต้องแยก คัดสรรเหมือนส่งจดหมายฮะ มีรหัส 13,000 เนี่ยลองไปจังหวัดอยุธยาไม่ใช่เอาของชลบุรีไปอยุธยาแล้วก็เดี๋ยวกลับมาชลบุรีสินค้านั้นก็จะเน่าเสียก่อนนะก็เป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะท่านคะสิ่งต่างๆที่ท่านได้อธิบายมาแน่นอนว่าน่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆกับประชาชนคนไทยแล้วก็
ครับ
ชาวภาคตะวันออกด้วยนะคะทีนี้ถ้าหากว่าเราจะไปดูกันในเรื่องของการขนส่งต่างๆเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่พบเจอจากการเสวนาจากการจัดโครงการสร้างการรับรู้ในลักษณะนี้สิ่งที่ประชาชนเขาต้องการหรือว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องนั้นเป็นเรื่องใดบ้างคะท่านคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องถนนครับเพราะว่าถนนนี้ใกล้ตัว
ค่ะ
แต่เรียนอย่างนี้นะครับว่าในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาใช้ขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ก็คือรถไฟความเร็วสูงหรือแม้กระทั่งในเมืองหลวงเนี่ยประเทศแถวยุโรปเนี่ยเขาไม่มีสร้างถนนวงแหวนซ้อนกันซ้อนกันเขามุดเลยแล้วก็เอาคนลงสู่ระบบ
ค่ะ
ขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ดังนั้นซึ่งวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็คงจะตระหนักเรื่องนี้จึงต้องหันกลับมาพัฒนาระบบราง
ค่ะ
ในเรื่องการขนส่งไม่ว่าจะเป็นรถลอยฟ้ารถใต้ดินอะไรเนี่ยก็คงจะช่วยแบ่งเบาในเรื่องสภาพการจราจรที่ติดขัดได้
อันนี้จะทำให้เราเหนือกว่าคู่แข่งหรือว่าคู่ค้าใน
ต้อง เหนือ
ทางด้านของ AEC ยังไงบ้างคะ
ก็จะต้องดำเนินการก่อนที่คนอื่นเขาทำก่อนถ้าเขาทำก่อน นักลงทุนมั่นใจก็จะไปประเทศที่สะดวกและมีความมั่นคง
ค่ะ
ครับเราก็คงจะต้อง ใช้ความ ได้เปรียบเหล่านี้เนี่ยในการที่เรา มีรัฐบาลที่มาจากประชาชนก็คงจะต้องเร่งดำเนินการเหล่านี้ก่อนครับ
ค่ะ
ก็จึงมา ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่าสาเหตุที่เราทำวันนี้เนี่ยพวกเราอาจจะไม่ได้ใช้แต่คนใช้คือลูกหลานของเราครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ